สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ BTC นะครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเหรียญ BTC ตอนนี้เนี่ยราคาพุ่งมาจนถึงที่ 42,790 แล้วนะครับผมถามว่าทิศทางของมันจะเป็นยังไงต่อ หลังจากที่วันศุกร์ที่เราวิเคราะห์กันว่า BTC นั้นยังไม่ได้มีแรงซื้อกลับคืนมา ปรากฏว่าในช่วงดึกตอน1ทุ่มนะครับมีแรงซื้อกลับคืนมาเยอะจริงๆทำให้ตอนนี้เนี่ยทิศทางของเหรียญ BTC นะครับเปลี่ยนจากแนวโน้มขาลงเป็นแนวโน้มขาขึ้นเฉยเลยแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีแรงซื้อกลับคืนมาและแนวโน้มมันยังไม่ได้แข็งแรงมากนักตัวของ MCX ก็ยังไม่ได้มีแท่งแดงเกิดขึ้นมาถามว่าถ้าใครเล่นใน Time Frame ใหญ่ตอนนี้เข้าได้ไหมตอนนี้อาจจะมีการแบ่งไม้แล้วนะครับตั้งแต่วันที่4แล้วช่วง1ทุ่มเดี๋ยวเราจะไปบอกกันว่าทำไมถึงต้องเป็นวันที่4นะครับทำไมถึงวันนี้ทำไมถึงไม่เป็นวันนี้ละกันอ่ะก็จะประมาณนี้เลย สำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับจะเห็นไหมว่าช่วงเท่าไหร่เนี่ย ที่เราวิเคราะห์ที่ผมลงคลิปไว้นั่นคือบ่าย3นะครับตอนนั้นแรงยังไม่มาแรงมาช่วงบริเวณ1ทุ่มของวันที่4ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่น่าเข้ามากแล้วมันมีอีกปัจจัยหนึ่งคืออะไรรู้ไหมมันมีการ break out ตัวของเส้น trend line ที่เราตีกันไว้เนี่ย ปึ๊บ ใครหลายๆคนเนี่ยผมบอกไปแล้วว่า ถ้ามันมีการ break out ตัวของเส้น trend line รอให้มันมีการ confirm อีกสักแท่งหนึ่งก่อนว่าเป็นแท่งสีเขียวไหมใน time frame day ก็ได้หรือ time frame 4 ชั่วโมงก็ได้ถ้าเกิดใครจะเข้าไวนะครับถ้าเกิดเนี่ยคนเห็นแล้วว่าหุ้ย5ทุ่มปุ๊บยังเป็นแท่งเขียวอยู่อันนี้ก็สามารถเข้าได้เลยราคาเข้าจะอยู่ที่บริเวณ 39,000 ถึง 40,000 นะครับก็คือเป็นจุดที่ผมช้อนซื้อก่อนหน้านี้และก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็มีของแหละที่บริเวณ 47,000 กับ 40,000 ใครที่ยังไม่ได้ช้อนซื้อของจุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าเข้าเหมือนกันหรือถ้าเรามาดูแล time frame day เนี่ยเรามาดูปุ๊บโอเควันที่5ก็ยังปิดเป็นแท่งแดงอยู่ยังไม่ได้ confirm แต่ว่าวันถัดไปเนี่ยดันมีแรงซื้อเพิ่มขึ้นมาเข้าแท่งนี้ได้ไหมก็ประมาณ 41,000 ถึง 42,000 ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้แล้วแต่วิธีการลงทุนของแต่ละคนเลยแต่สำหรับผมเนี่ยแน่นอนครับว่า 40,000 เนี่ยก็เป็นจุดเข้าที่สวยงามแล้ว ก็ตอนนี้ถามว่ามันจะขึ้นไปได้ต่อไหมมีแรงกดหรือยังตอนนี้นะครับมันยังสามารถขึ้นไปได้ต่อเพราะยังมีแรงซื้อ MCX ก็ยังมีแรงซื้อเติมเข้ามาเรื่อยๆก็ต้องรอดูแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อสำหรับเหรียญ BTC เพราะตอนนี้ใน Time Frame 4 ชั่วโมงยังไม่ได้มีแรงกดของราคา Time Frame ใหญ่ตอนนี้โอเคมีแรงซื้อมาจริงนะแต่ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณที่จะขึ้นไปได้ไกลๆเลยต้องรอดูว่าเส้น 10 ADX ครั้งนี้จะหักหัวขึ้นแล้วเกิดเป็นโซนสีเขียวได้ไหมหรือจะเกิดเป็นโซนสีแดงโซนสีเขียวแล้วก็โซนสีแดงสลับกันไปแบบนี้อาจจะทำให้เกิดวิ่ง sideway กรอบข้างขนาดใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องรอติดตามดูแล้วว่าที่บริเวณเนี้ยที่ราคาวิ่งอยู่ 42,700 จะขึ้นไปจนถึงแนวต้านถัดไปได้ไหมที่ราคาเท่าไหร่ 43,800 นะครับสำหรับจุดแนวต้านถัดไป ถ้ามีการ break out ผ่านไปได้ บอกเลยว่าไปได้ไกลแล้วไปได้แรงแน่นอน อันนั้นเนี่ยขึ้นจริงแน่นอน ไม่ได้มีการหลอกอะไรอีกแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับเหรียญ BTC สำหรับ Time Frame 1 ชั่วโมงโอเค มีการสะสมของการช่วงนี้หลังจากนั้นเกิดการดีดขึ้น ตอนนี้แนวโน้มของแรงซื้อมาเยอะจริงๆ แรงซื้อยังไม่ตกลง เพราะฉะนั้นนะครับ Time Frame 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ตอนนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบเต็มตัว Time Frame ใหญ่เป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ยังไม่ได้มีแรงซื้อที่มากนัก เพราะฉะนั้นต้องรอติดตามดูว่า 1 ชั่วโมงกับ 4 ชั่วโมงจะผลักดันราคาให้ขึ้นไปยัง 43,800 ได้ไหม ถ้าขึ้นแล้วมีการ break out ผ่านไปได้ BTC จะเป็นการปรับฐานเสร็จสิ้นแล้วขึ้นไป to the moon ได้ในรอบถัดไปนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถ break out ที่ 43,800 ผ่านไปได้ ต้องรอดูว่าการย่อครั้งนี้ของมันจะย่อลงได้ลึกไหม ถ้าย่อแล้วไม่ลึก มีโอกาสที่จะปรับฐานแล้วขึ้นไปได้ไกลนะครับผม ก็ต้องรอติดตามดูและหลังจากที่แนวโน้มของแรงซื้อมาตั้งแต่วันที่ 4 แล้วนะครับผม ช่วงเวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเลยเนี่ย เป็นช่วงที่แรงซื้อมหาศาลจริงๆ สำหรับราคาไทยบาทนะครับ ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาชนแนวต้านที่ 1,440,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จุดแนวรับที่เราควรช้อนซื้อนั่นก็คือ 1,217,000 นะครับ เป็นตัวจุดแนวรับที่สวยงามมาก ตอนนี้ราคาไทยยังเหมือนเดิมเลย มีแรงซื้อขึ้นมาเล็กน้อย แต่แนวโน้มของแรงซื้อยังไม่ได้แข็งแรงมากนัก ถ้ามันจะดีดขึ้นดีดได้ไหม ต้องรอดูว่าการชันขึ้นของ ADX ครั้งนี้จะเรื่องในทิศทางไหนนะครับผม สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ BNB นะครับเป็นยังไงกันบ้าง BNB เนี่ยตอนนี้มีแรงซื้อบีบขึ้นมาจริง แต่ก็ยังเกิดเป็นโซนสีแดงอยู่ แต่จะเห็นไหมว่าโซนสีแดงตอนเนี้ยเริ่มที่จะแคบลงเรื่อยๆแล้ว การที่มันบีบแคบลงแบบนี้หมายความว่าไง หมายความว่าตอนนี้มีแรงซื้อกลับคืนมาแล้วอาจจะเกิดการวิ่ง sideway กรอบข้างที่บริเวณกรอบนี้ได้นะครับผม ก็คือที่บริเวณกรอบเนี้ยผมคิดว่าถ้ามันขึ้นมาแถวๆเนี้ยอาจจะมีการวิ่ง sideway กรอบข้างกันได้ก่อน ถามว่า BNB เนี่ยน่าลงทุนแล้วหรือยัง หรือเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วหรือยัง ถ้าเรามาตีตัวของเส้น trend line นะครับ จะเห็นว่าอะไรรู้ไหม จะเห็นว่าตอนนี้ BNB เนี่ย ก็ยังไม่ได้มีการ break out ตัวของเส้น trend line เหมือนกับตัวของ BTC เลย ยังวิ่งอยู่ในกรอบอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาของ BNB นั้นสามารถ break out ที่ 440 ได้ มีแท่ง confirm อันนั้นเนี่ยแน่นอนครับว่าอาจจะขึ้นจริงได้ เพราะฉะนั้นใครที่รอเข้าตัวของ BNB ก็รอตัดสินใจดูนะครับว่าทิศทางของเหรียญ BNB จะมีโอกาสผลักดันแล้วมีการ break out จากที่บริเวณ 440 ไหม เพราะตอนนี้เนี่ยจุดนี้สำคัญมากเลยนะครับผม ถ้าอยากขึ้นต่อควรที่จะ break out แล้วแท่ง confirm ก็ควรที่จะเป็นแท่งสีเขียวนะครับ ไม่ใช่ว่าโห break out จริงปุ๊บ แล้วอยู่ดีๆเข้าเลย อันนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงกันพอสมควรเลย ตอนนี้ถ้าให้ผมมองเนี่ยผมคิดว่าราคาของเหรียญ BNB นะครับจะขึ้นไปแถวๆ 440 เพื่อไปทำการทดสอบอีกสักรอบหนึ่งก่อนว่าสุดท้ายแล้วจะมีแรงพอไหม เพราะตอนนี้ทั้ง BTC ETH หรือเหรียญอื่นๆเนี่ยเริ่มที่จะทยอยขึ้นแล้วนะครับ สำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงตอนนี้เห็นไหมมีแรงซื้อจริง MCDEX ก็เริ่มที่จะมาแล้วแต่แรงซื้อก็ยังไม่ได้มากนัก แต่เห็นไหมแรงเทขายเริ่มที่จะลดลงและแท่งเขียวเนี่ยเริ่มที่จะลดลงแล้ว เพราะฉะนั้นต้องรอดูแล้วนะครับว่าทิศทางของเหรียญ BNB ใน Time Frame เล็กๆ อย่าง 1 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมง จะผลักดันราคาให้ขึ้นไปยัง 440 ได้ไหม เพราะตอนนี้ยังไม่ได้มีสัญญาณการกดลงของราคาสรุปเลยนะครับผม 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ตอนนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นที่เริ่มจะสะสมปริมาณของแรงซื้อแล้ว Time Frame ใหญ่ตอนนี้ยังมองเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ ถ้ายังไม่ได้มีการ break out ตัวที่ 440 นะครับผม บวกกับตอนนี้ ADX กับ MCDEX ก็ยังไม่ได้มีแรงซื้อกลับคืนมาเลย สำหรับราคาไทยบาทนะครับ แนวรับที่สำคัญที่เหมาะสำหรับการช้อนซื้ออยู่ที่ 12,980 หรือ 13,000 สำหรับแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ราคา 14,800 นะครับ เป็นจุดแนวต้านที่สำคัญมาก ตอนนี้ทิศทางของราคา ADX MCDEX ก็เริ่มที่จะบีบให้แรงเทขายลดลงและเพื่อที่จะเกิดเป็นแรงซื้อ เพราะฉะนั้น ลองจับตามองดูดีๆนะครับว่า 14,800 จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ แล้วมีโอกาสที่จะ break out ไหมนะครับ สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ ETH นะครับ เหรียญ ETH เป็นยังไงกันบ้าง มอง ETH ให้มอง BTC เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ายังจะสามารถมองแบบนั้นได้ไหม ถ้าเรามาตีตัวของ ETH เนี่ยจะเห็นว่าอะไร จะเห็นว่า เมื่อวานนี้เนี่ยหรือวันนี้เนี่ยเพิ่งมีการ break out ผ่านขึ้นมา ถ้าวันนี้ปิดเป็นแท่งสีเขียวนะครับ สามารถที่จะทำการช้อนซื้อหรือแบ่งไม้ได้นะครับ แสดงว่าอะไร แสดงว่าจุดนี้เป็นจุดที่เหมาะสำหรับการช้อนซื้อมากที่ราคา 3,000 จนถึง 3,100 ต้องรอดูนะครับว่า วันนี้จะปิดเป็นแท่งสีเขียวไหม ถ้าปิดเป็นแท่งสีเขียวแน่นอนครับว่าสามารถทำการช้อนซื้อได้ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยที่มีการแบ่งไม้ตั้งแต่ 2,400 แล้วมีของอยู่แล้ว ถามว่าสามารถถือได้ต่อไหม ตอนนี้ก็ยังสามารถถือไปได้ต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ดันเกิดเป็นโซนสีแดงเมื่อไหร่ คนที่ช้อนซื้อไว้ตั้งแต่ 2,400 ก็อาจจะมีการทำกำไรระยะสั้นได้เหมือนกันนะครับผม แต่สำหรับตอนนี้ทำกำไรได้หรือยัง ผมคิดว่ามันน่าจะมีการดีดขึ้นไปต่อนะ เพราะตอนนี้แรงซื้อก็ยังมี ยังไม่ได้มีแรงเทขายเพิ่มขึ้นมาเลย ยังสามารถที่จะถือต่อไปได้นะครับผม จุดสำหรับช้อนซื้อเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดกี่จุด ถ้าเกิดคนช้อนซื้อตั้งแต่ที่บริเวณนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 จุดนะครับ นั่นก็คือ 3,000 2,400 แล้วก็ที่บริเวณ 1,700 นะครับ หรือใครแบ่งตั้งแต่ 3,300 ก็ควรที่จะมี 3-4 ไม้ก็คือ 3,300 3,000 2,400 นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย เปอร์เซ็นต์ยอมรับการดอดาวเราก็ตีไว้เสมอ นั่นก็คือเท่าไหร่ 26% สำหรับการยอมรับการดอดาวครั้งนี้ ใครที่ช้อนซื้อไม้ที่ 2,400 ตอนนี้ได้กำไรเยอะหรือยัง ก็ได้ประมาณ 28% แล้วนะครับผม เห็นไหมว่าแค่ไม้เดียวเนี่ยก็สามารถหักล้างตัวของผลกำไรหรือว่าขาดทุนที่เราขาดทุนได้แล้วนะครับผม และถ้าเกิดว่ามีไม้นี้อีกได้เยอะไหม มีไม้นี้อีกก็ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย 5% เท่ากับว่าเราได้ 2% กับ 5% บวกกันก็เป็น 7% สำหรับการลงทุนในรอบนี้แล้ว เพราะฉะนั้นผมบอกไว้เสมอว่าการแบ่งไม้ก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าคุณสามารถยอมรับเปอร์เซ็นต์การดอดาวได้นะครับ แล้วก็มีการมั่นใจว่าเฮ้ยเหรียญนั้นจะมีโอกาส rebound ดีดกลับได้ ก็สามารถแบ่งไม้ได้เหมือนกัน สำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงของการสะสมแรงและหลังจากที่มีการ break out เกิดขึ้นมาแล้วนะครับผม ตอนนี้เนี่ยมีการ break out จริงนะ ไม่ได้มีการ break out หลอกแต่อย่างใด ทิศทางของ Stoch ยังสัมพันธ์กับทั้งตัวของ ADX แล้วก็ MCDX เพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับ 1 ชั่วโมงกับ 4 ชั่วโมงตอนนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบเต็มตัว ทิศทาง Target ถัดไปของมันจะขึ้นไปได้ถึงไหน เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะทิศทางของมันหรือแนวรับถัดไปหรือแนวต้านถัดไปนะครับ จะอยู่ที่ราคา 3,200 จนถึงที่ราคา 3,300 เป็นจุดแนวต้านถัดไปที่ราคาของมันจะขึ้นไปทดสอบนะครับผมสำหรับแนวรับที่สำคัญตอนนี้จะอยู่ที่บริเวณ 2,900 นะครับ สำหรับราคาไทยบาทเป็นยังไงกันบ้างสำหรับแนวรับที่สำคัญนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ราคา 95,300 นะครับ และสำหรับแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ราคา 108,000 เลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ราคา 103,000 เพราะฉะนั้นอีกกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะขึ้นไปทดสอบ ก็อีกประมาณสัก 4.73% หรือที่บริเวณนี้ก็ได้นะ จริงๆแล้วเนี่ยที่บริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นแนวต้านเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะขึ้นไปได้สูงสุดก็อีกประมาณ 4.73% นะครับผม ก็ต้องลองจับตามองดูแล้วว่า ETH การชันรอบนี้จะเลือกในทิศทางไหน จะมีแรงซื้อที่เพิ่มมากขึ้นไหมนะครับ สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ ADA นะครับ เหรียญ ADA เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าเราดูตัวจาก ADX เนี่ยจะเห็นว่าอะไรรู้ไหม ตอนนี้แนวโน้มไม่ได้แข็งแรง แต่ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ADA เนี่ยมีสัญญาณที่ดีอยู่นะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ายังไม่ได้มีแรงเทขายกดลงไปมากกว่านี้ แล้วผมบอกไว้เสมอว่าถ้า ADA อยากขึ้นจริงๆนะครับ 1.00 USDT หรือที่ราคา 32.22 บาทเนี่ยไม่ควรที่จะหลุด เพราะถ้าหลุดเนี่ยค่อนข้างเสียทรง แล้วค่อนข้างอันตรายมาก แต่ถ้าเกิดราคาเนี่ยมีการวิ่งไซด์เวย์กรอบข้างแบบเนี้ย เดี๋ยวไม่ขึ้น เดี๋ยวไม่ลง เดี๋ยวไม่ขึ้น เดี๋ยวไม่ลงเนี่ย อันนี้แสดงว่าช่วงเนี้ยหรือที่ราคาบริเวณนี้นะครับ เป็นช่วงของการเก็บสะสมของกันและ เป็นช่วงที่รอแรงซื้อมากกว่านี้อาจจะเกิดการดีดขึ้นของราคาได้ เพราะฉะนั้นผมจึงมั่นใจว่าที่ราคาเนี่ยหรือแนวรับเนี่ยเป็นแนวรับที่สำคัญมากที่ไม่ควรหลุด ถ้าไม่หลุดเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ไกลแล้วขึ้นไปได้แรงนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครเนี่ยที่ต้องการจะช้อนซื้อในเหรียญ ADA ถามว่าช้อนซื้อได้หรือยัง แน่นอนครับว่าตอนนี้ ADA เทรนยังไม่ได้ชัดเจนมากนัก เห็นไหม ADX แทบจะติดดินและการที่มันติดดินแบบนี้ไม่สามารถบ่งบอกได้เลยว่ามันจะขึ้นไปได้ไกล หรือว่ามันจะลงไปได้แรงนะครับผม ก็ต้องรอติดตามดูอย่างเดียวเลยว่า ADX จะมีแรงซื้อหรือมีแรงเทขายที่มากกว่ากัน สำหรับใครที่ยังไม่ได้มีการแบ่งไม้สำหรับการช้อนซื้อนะครับ จุดนี้เป็นจุดแรกที่เหมาะสำหรับการแบ่งไม้ในการช้อนซื้อ เปอร์เซ็นต์ยอมรับการดอดาวเยอะไหม ก็เดี๋ยวผมมาตีให้ดูก่อน ประมาณ 29.61 หรือตีเป็นเลขกลมๆก็คือ 30% ละกันสำหรับการยอมรับการดอดาวที่มันจะลงมาถึงนะ ถ้ามันมีการหลุดจากแนวรับที่สำคัญ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีการแบ่ง 1-2 ไม้ด้วยกัน สำหรับราคาไทยบาทเหมือนกันเลย คือตอนนี้วิ่งเป็น sideway กรอบข้างกันไปก่อน ทิศทางของราคายังบ่งบอกอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเส้นเทรนยังไม่ได้ชัดเจนนะครับ ยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะดีดไปได้แรง หรือลงไปได้แรง มีโอกาสดีดไหม มีโอกาสดีดเหมือนกัน เพราะตอนนี้เนี่ยลงมาทดสอบแนวรับ 1 รอบ 2 รอบ รอบที่3เนี่ยยังไม่ได้ลงมาให้เห็นเลยสำหรับใครที่ช้อนซื้อที่บริเวณ 32.22 สามารถถือต่อไปได้ไหม ยังสามารถถือต่อไปได้นะครับผม เพราะตอนนี้ยังไม่ได้มีแรงกดของราคา เป็นช่วงของการกินกำไรระยะสั้น หรือการวิ่งไซด์เวย์กรอบข้างขนาดใหญ่นะครับ ใครที่ช้อนซื้อที่บริเวณนี้เนี่ยได้กำไรไปเยอะหรือยัง ก็ได้และ 19.74% ก็ใครที่ต้องการจะช้อนซื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็รอให้เทรนกลับคืนมาแบบชัดเจน เส้นเทรน ADX ชันขึ้น หลังจากนั้นเราค่อยแบ่งไม้แรกก็ได้ หรือใครก็ตามที่มั่นใจในเหรียญ ADA คิดว่ามันสามารถขึ้นไปต่อได้ แน่นอนครับว่าจุดนี้จะเป็นตัวจุดแนวรับแรกที่เหมาะสำหรับการช้อนซื้อนะครับผม สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ DOGE นะครับ เหรียญ DOGE เป็นยังไงกันบ้าง ก็ทิศทางของเหรียญ DOGE ตอนนี้นะครับ มีแรงซื้อกลับคืนมาจริง แนวโน้มยังไม่ได้แข็งแรง MCDEX ยังไม่ได้มีแท่งแดงให้ได้เห็นสำหรับแท่งซื้อนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นไปได้ก็ขึ้นไปได้ไม่ไกล แต่ถามว่าจะมีท่าทีการกดลงของราคาไหม ยังไม่มีให้ได้เห็นนะครับผม เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยทิศทางของราคาขึ้นไปชนตัวแนวต้านที่ 0.1607 แล้ว ปรากฏว่ายังไม่ได้มีท่าทีว่าจะมีการ break out ผ่านไปได้ เพราะฉะนั้นแนวต้านนี้เป็นแนวต้านที่สำคัญมาก แนวรับนี้จะเป็นแนวรับที่สำคัญเหมือนกัน ที่ถ้าหลุดราคาอาจจะลงไปได้ลึกแล้วลงไปได้แรงมากเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นสรุปได้เลย ตอนนี้ time frame ใหญ่ time frame เล็ก ยังวิ่งเป็น sideway กรอบข้างกันอยู่ ยังไม่ได้มีสัญญาณของการ rebound กลับ หรือแรงซื้อกลับคืนแต่อย่างใดนะครับผม สำหรับแอดมินถามว่าแอดมินเนี่ยได้เข้าเล่นเหรียญ DOGE ต่อไหม ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแอดมินเนี่ยอยากเข้าเล่นเหมือนกัน แต่ปรากฏว่าไม่ได้ช้อนซื้อที่ราคา 0.1310 ผมคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะลงต่ำกว่านี้ก็ได้ แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ลงต่ำกว่านี้ก็ค่อนข้างน่าเสียใจเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าช้อนซื้อเนี่ยที่บริเวณนี้เนี่ยหรือมีการแบ่งไม้ก็ได้และ 20% ลงไป 100,000 ได้กลับมา 20,000 โอ้ก็ได้เยอะเหมือนกัน ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าพลาดที่จุดนี้ก็เดี๋ยวรอดูที่จุดนี้แล้วกันว่า การที่มันขึ้นไปทดสอบรอบนี้จะมีแรงซื้อที่เพียงพอไหม แล้วถ้าเกิดว่าตรงโซนเนี่ยมีแรงซื้อกลับคืนมา ก็อาจจะมีการแบ่งไม้นี้เป็นไม้แรกก็ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับเปอร์เซ็นต์ยอมรับการดอดาวเยอะไหมก็ประมาณ 18% ถ้าเทียบกับเหรียญอื่นๆเยอะไหมก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะเหรียญอื่นเนี่ยตีเป็นเลขกลมๆก็คือ 30% เลยขั้นต่ำ ก็ต้องรอลุ้นแล้วนะครับว่า 0.1607 จะมีแรงซื้อที่มากพอไหม หรือถ้ามีการ break out ที่ 0.1607 น่าช้อนซื้อไหม ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามาตีตัวของเส้น trend line จะเห็นอะไรไหม มันมีการ break out แล้วนะ ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากช้อนซื้อช้อนซื้อได้ไหม ช้อนซื้อได้ แต่ผมบอกไว้เสมอว่าเมื่อมันมีการ break out เราจำเป็นที่จะต้องรอแท่ง confirm ถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยสามารถปิดเป็นแท่งเขียวได้ แน่นอนอันนั้นเนี่ยสามารถแบ่งไม้ได้เลยนะครับผม หรือเรามาดู 4 ชั่วโมงก็ได้เนี่ย4 ชั่วโมงเหมาะสำหรับการช้อนซื้อไหม 4 ชั่วโมงตอนนี้มีการ break out มีแท่ง confirm เรียบร้อยแล้ว บางคนเนี่ยอาจจะมีการแบ่งไม้ตั้งแต่ที่บริเวณนี้แล้วนะครับ ที่ราคา 0.1540 จนถึง 0.1595 แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน ตอนนี้เริ่มที่จะเกิดเป็นแรงซื้อและแนวโน้มของแรงซื้อแข็งแรงไหม ก็ค่อนข้างแข็งแรง แต่ประเด็นคือมันดันติดแนวต้านที่สำคัญ เพราะฉะนั้นมันจึงน่าเป็นห่วงกันพอสมควรเลยนะครับว่ามันจะสามารถ break out ผ่านไปได้ไหม แต่สำหรับผมเนี่ย ถ้าผมยังไม่ได้ของนะ และผมอยากเล่นต่อ ผมก็อาจจะมีการแบ่งไม้ที่บริเวณนี้ตั้งแต่ไม้แรกแล้วนะครับผม สำหรับราคาไทยบาท โอ้สำหรับราคาไทยบาทก็ ไม่ค่อยได้วิเคราะห์เลย ก็สำหรับราคาไทยบาทนะครับ ชนเหมือนกัน 5.2479 เป็นตัวจุดแนวต้านที่สำคัญมาก ถ้าราคาสามารถ break out ผ่านที่บริเวณนี้ผ่านไปได้ ต้องบอกกันเลยนะครับว่าอาจจะมีการ to the moon แล้วอาจจะมีการขึ้นได้แรงก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการแบ่งไม้แรกนะครับ ก็รอดูว่าแถวๆบริเวณนี้จะมีการ break out ผ่านไปไหม ถ้าเราตีตัวของราคาไทยเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ย กำลังทดสอบพอดีเลย ยังไม่ได้มีการ break out เหมือนกับตัวของ USDT เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นตัวจุดแนวรับ หรือจุดแนวต้านที่น่าสังเกตกันพอสมควรเลยนะครับ สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ NEAR นะครับ เหรียญ NEAR เป็นยังไงกันบ้าง ก็ทิศทางของเหรียญ NEAR ตอนนี้มีแรงซื้อกลับคืนมาแหละ หลังจากที่มีแรงเทขาย MCDX ก็เริ่มที่จะมีความสัมพันธ์กับตัวของ ADX เพราะฉะนั้นจุดแนวรับแรกนะครับ จะอยู่ที่ราคา 15.633 ลงมาแล้วไม่หลุดมีการ sideway กรอบข้างเพื่อสะสมแรง เพราะฉะนั้นช่วงนี้เหมาะสำหรับการช้อนซื้อไม้แรกพอสมควรเลยนะครับ ถามว่าใครที่ช้อนซื้อที่บริเวณนี้แล้วสามารถถือได้ต่อไหม ยังสามารถถือต่อไปได้ เปอร์เซ็นต์ยอมรับการดอดาวเยอะไหมจากไม้แรก ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 2-3 ไม้ด้วยกันนะครับ ก็คือ 25.59% จนถึงที่ 42% เปอร์เซ็นต์ยอมรับการดอดาวจะอยู่ที่ 25-42% ถ้าสามารถยอมรับได้ก็สามารถมีการแบ่งไม้ได้ ตอนนี้นะครับผมมันจะขึ้นไปได้ต่อไหม ต้องรอดูว่าแรงซื้อจะมากพอมากกว่านี้ไหม เพราะตอนนี้เนี่ย MCDX ส่งสัญญาณที่ดีแล้วนะ แต่ ADX ยังไม่ได้ส่งสัญญาณของแรงซื้อที่มากนัก แต่ถามว่ามีสัญญาณการกดลงหรือยัง ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณการกดลงให้ได้เห็นนะครับ สำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมง โอเคสำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงช่วงนี้เป็นการวิ่ง sideway กรอบข้าง ยังไม่ได้มีสัญญาณการกดลงของราคา ทิศทางของ Stoch ยังมีพื้นที่สำหรับการเล่นได้ เพราะฉะนั้นตัวของเหรียญเนี่ยอาจจะมีการดีดขึ้นระยะสั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ สรุปเลยเหรียญ NEAR ตอนนี้ 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบเต็มตัว Time Frame ใหญ่ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่เป็นแนวโน้มขาขึ้นที่มีแรงซื้อค่อนข้างน้อยกันพอสมควร ตอนนี้ทิศทางของราคาจะไปได้ไหนต่อนะครับ ตอนนี้เนี่ยทิศทางของราคามีการขึ้นมาแถวแถวโซนบริเวณแนวต้านที่ราคาเท่าไหร่ 13.348 เป็นที่เรียบร้อย มีการ break out ขึ้นมาเป็นระยะสั้นแล้วนะครับผม ก็แนวต้านถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่ราคานี้เลย เดี๋ยวผมตีให้ดูก่อน 15.331 ถ้าเกิดว่ามีแรงซื้อผลักดันขึ้นมานะ ก็อาจจะขึ้นมา 15.331 ได้ เปอร์เซ็นต์ที่ได้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลย 11-12% ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าไม่ได้เกิดแรงย่อขึ้นมานะ เพราะตอนนี้เนี่ยถามว่าอันตรายไหมก็ได้อยู่นะ จริงๆ ถ้าเกิดจะปล่อยไม้แรกที่บริเวณนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่อาจจะต้องมีประมาณ 2-3 ไม้ก็คือที่จุดนี้จุดแรก จุดนี้จุดที่ 2 แล้วก็จุดสุดท้ายก็คือจุดที่ 3 ที่บริเวณนี้นะครับ 7.872 ก็จะประมาณนี้เลย 3-4 ไม้ด้วยกัน ค่อนข้างเยอะไหม ก็ค่อนข้างเยอะ เหรียญไหนก็ตามที่มีการขึ้นไปสูงแล้ว เราจำเป็นที่จะต้องเผื่อไม้กันพอสมควร เพื่อที่จะเก็บทุกราคานะครับผม ถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าทิศทางของเหรียญเนี่ยจะไปต่อนะครับ สำหรับราคาไทยบาทนะครับ แนวรับที่สำคัญตอนนี้อยู่ที่ราคา 336 แนวต้านที่สำคัญตอนนี้จะอยู่ที่บริเวณ 440 มีการ break out 440 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถามว่าทิศทางของมันจะขึ้นไปได้ไหนต่อ จะขึ้นไปจนถึงที่บริเวณ 524 นะครับผม สังเกตอะไรไหม THB กับ USDT เริ่มที่จะไม่เหมือนกันแล้วนะ ตอนนี้ ADX เนี่ยยังไม่ได้มีการเกิดเป็นโซนสีเขียว ADX เกิดเป็นแนวโน้มขาลงของแรงเทขายที่ลดลง เพราะฉะนั้นโอเคอาจจะมีการดีดขึ้นสั้นๆได้ แต่ถามว่าจะมีการดีดขึ้นไปได้ไกลไหม ถ้าอยากดีดขึ้นไปได้ไกล โซนข้างล่างจำเป็นที่จะต้องเกิดเป็นโซนสีเขียว มีแรงซื้อกลับคืนมา อันนั้นเนี่ยดีดขึ้นไปได้ถึง 124 อันนั้นเนี่ยชัวร์แน่นอน เพราะตอนนี้เนี่ยถามว่ามันจะขึ้นไปได้ไหม MCDX เริ่มที่จะมีแรงตัวของ Stoch เกิดเป็นสัญญาณ Golden Cross ตั้งนาน มีพื้นที่สำหรับการเล่นอยู่ แต่ตัวของ ADX ไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นต้องรอ ADX อย่างเดียวแล้วนะครับว่า ADX จะมีแรงซื้อเพื่อผลักดันราคา แล้วเกิดเป็นโซนสีเขียวได้ไหมนะครับผม สำหรับการวิเคราะห์เหรียญ IOST นะครับเป็นยังไงกันบ้าง ก็เหรียญของ IOST เนี่ยลงมาถึงแนวรับที่สำคัญ 0.02112 นะครับผม เป็นตัวจุดแนวรับที่สำคัญมาก ตอนนี้ทิศทางของราคากำลังวิ่งไปทดสอบแนวต้านที่ 0.02986 เป็นแนวต้านที่สำคัญมาก หลายๆเหรียญเนี่ยเริ่มที่จะมีการทดสอบแนวต้านเก่าแล้ว ไม่ว่าจะเป็น BNB ETH ADA หรือ DOGE หรือเหรียญไหนก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอดูแล้วว่าพี่ใหญ่อย่าง BTC จะมีแรงผลักดันขึ้นไปได้ไหม ถ้าพี่ใหญ่อย่าง BTC ยังสามารถขึ้นต่อได้ แน่นอนครับว่าน้องๆเนี่ยอาจจะมีการ break out ตัวแนวต้านที่สำคัญได้ เพราะฉะนั้นตัวจุดนี้นะครับเป็นแนวต้านที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่มีของเนี่ยสามารถช้อนซื้อได้ไหม ต้องรอดูแล้วนะครับว่าที่บริเวณนี้จะมีแรงซื้อที่มากเพียงพอที่จะ break out ได้ไหม ถ้ามีการ break out อาจจะมีการตามได้ แต่ถ้าเกิดว่า break out หลอกก็ต้องรอดูแท่ง confirm เหมือนกันนะครับผม เปอร์เซ็นต์ยอมรับการดอดาวสำหรับไม้นี้ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีของนะ ไม้นี้เยอะไหมถ้าเกิดว่าโดนหลอกขึ้นมา แน่นอนครับว่าจะอยู่ที่ 30% เลยสำหรับการโดนหลอก ถ้าเกิดมันไม่ได้มีการขึ้นจริงนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการขึ้นจริงโอเค อันนั้นก็แล้วไป เพราะฉะนั้น จุดนี้เป็นตัวจุดแนวรับแรกหรือไม้แรกที่เราควรปล่อย หรือใครที่มีของอยู่แล้วที่ไม้นี้สามารถถือต่อได้ไหม ก็ยังสามารถถือต่อได้ เปอร์เซ็นต์ที่ได้เนี่ยถามว่าเยอะไหม ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ 43% ดูแล้วโห ทิศทางของแรงซื้อยังไม่ได้มา แต่เปอร์เซ็นต์ที่เราได้รับ 40% เยอะมากเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ยังสามารถถือต่อไปได้ เพราะตอนนี้ทิศทางของ Time Frame ใหญ่ยังไม่ได้มีแรงกดให้ได้เห็น ยังมีแต่แรงซื้อ MCDX ตอนนี้มีแรงเทขายจริง เพราะฉะนั้นเมื่อ 3 Time Frame หรือ 3 Indicator เนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน มันอาจจะเกิดการวิ่ง sideway กรอบข้างได้ หรืออาจจะเกิดการ เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง หรืออาจจะมีการเลี้ยงราคาแถวๆนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเทรดในตัวของเหรียญ IOST อาจจะมีการเข้าไวออกไว เหมาะสำหรับการเล่น 1 ชั่วโมงกับ 4 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เพราะ Time Frame ใหญ่ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะเล่นได้ อยู่ในแนวต้านที่สำคัญและ สำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงยังไม่ได้มีสัญญาณของการกดลงของราคา ยังมีแต่แรงซื้อ แนวโน้มของแรงซื้อยังมีพื้นที่สำหรับการเล่นอีกนะครับผม เพราะฉะนั้นแนวต้านที่บอกไปแล้วนั่นก็คือ 0.02986 นะครับ สำหรับราคาไทยบาทแนวต้านที่สำคัญตอนนี้อยู่ที่ราคา 1 บาท ก็คือราคาที่มันวิ่งอยู่นะตอนนี้เลย เป็นแนวต้านที่สำคัญมากสำหรับจุดแนวรับที่สำคัญตอนนี้จะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเลื่อนมาก่อน อยู่ที่ราคา 0.70 บาทนะครับผมเป็นตัวจุดแนวต้านที่สำคัญมาก ก็ต้องรอดูนะครับว่าทิศทางของ IOST จะเลือก Breakout ไหม หรือถ้าไม่เลือก Breakout ก็ควรที่จะมีการย่อสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะขึ้นไปต่อนะครับ อันนั้นเนี่ยอาจจะเปลี่ยนจากแนวโน้มขาลงเป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบเต็มตัวก็ได้เหมือนกัน สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข่าวสารข้อมูลดีๆเนี่ยก็สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านช่องทาง YouTube คริปโต สเตชั่น และอีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือแฟนเพจ Facebook คริปโต สเตชั่น ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม และสำหรับใครก็ตามที่มีคอนเทนต์ดีๆ หรืออยากรู้อะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ